ไฮโซพกเคลื่อนไหวแล้ว หลังแฟนเก่าตัวแม่เปิดใจเคลียร์ ขอเกลียดกันแค่นี้ ต้องบอกเลยว่าล่าสุดไฮโซพกนั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้ว หลังซุปตาตัวแม่อั้ม พัชราภา เปิดใจหลังเลิก ขอเกลียดกันแค่นี้ กลายเป็นข่าวใหญ่ของวงการบันเทิง เมื่อนางเอกดัง อั้ม พัชราภา ปิดฉากรักไฮโซพก หลังคบหาดูใจกันมานาน ห้า ปี โดยอั้มได้เปิดปากชัดหมดเปลือกสาเหตุที่เลิกราแท้จริงกับไฮโซพก โดยเธอนั้นก็ได้กล่าวว่าสาเหตุที่เลิกกันมาจากเรื่องเดิมที่เคยเกิดขึ้นเมื่อ สาม ปีที่แล้ว ไม่มีเรื่องอื่นเลย เป็นเรื่องนิสัยที่ไม่เหมือนกันจริงๆ พยายามปรับแล้วแต่ปรับไม่ได้ และเกิดเหตุการณ์ซ้ำๆหลายรอบ ส่วนเรื่องหึงหวงก็ไม่มี ไม่เคยโทรเช็ค และไม่เคยทะเลาะกันเรื่องผู้หญิง ไม่ใช่เรื่องผู้หญิง ไม่ได้จบดี แต่ก็ไม่ได้เกลียดกัน ไม่มีใครจบดีหรอก โดยทะเลาะกัน ตอนนี้เราพยายามจะไม่เกลียดกัน เล่นเกมก็ยังเจอกันอยู่ แต่แค่เราไม่ได้ติดต่อโทรคุยกัน หรือจะไม่สร้างความเกลียดไปมากกว่านี้ ขอให้เกลียดกันเท่านี้พอจริงๆ เรื่องนี้ไม่มีใครผิดใครถูก แค่เราใช้ชีวิตที่ไม่เหมือนกัน ชื่นชอบอะไรที่ไม่เหมือนกัน และล่าสุดไฮโซพกนั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้ว หลังซุปตาตัวแม่อั้ม พัชราภาเปิดใจหลังเลิก โดยงานนี้ไฮโซพกก็ได้โพสต์สตอรี่อินสตาแกรมไหว้ธุรกิจเสริมสิริมงคลในช่วงเทศกาลตรุษจีน ซึ่งอยู่กับน้องสาวคนสวยอย่างเอ็มประธานพรพรประภานั่นเอง